ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของกระบะเข้าใหม่นะครับบอกเลยว่าเข้าใหม่เพียบนะครับผ่อนถูกๆฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น isuzu หรือแม้กระทั่งตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับของ Toyota Revo นะครับเข้ามาเยอะแยะแถมตัวนี้นะครับใครที่ตามหาตัว G อยู่นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับตัว X Series ก็เข้ามาใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งตัวหน้าหมูป่านะครับนี่ครับเลขไมล์บอกเลยว่าน้อยมากนะครับเป็น 4 ประตู Prerunner หน้าหมูป่าตัวใหม่นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของราคานะครับเลขไมล์แล้วก็เลทผ่อนนะครับมาอัปเดตกันว่าคันไหนเข้าใหม่กันบ้างชอบคันไหนสามารถ โอนมาจองกันได้นะครับนำมาล็อกรถกันก่อนนะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศวันนี้เติมเต็มเต็มอัตราศึกนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์กระบะมือ2นะครับก็อยู่ในช่องของกระบะมือ2คัดเกตแมนเพชรยนต์เนาะก็คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับแล้วก็เรื่องความชัดเจนเนี่ยผมชัดเจนสุดใครที่เป็นเกี่ยวกับอยากได้เป็นในส่วนของที่เป็นรถหน่วยงานหรือรถบริษัทนะครับที่นี่มีเยอะแน่นอนหรือสามารถซื้อไปในนามบริษัทก็ได้นะครับเรามีการโอนเรามีการต่อภาษีพรบให้นะครับและแถมเป็นรถคัดเกรดนะถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผมรับซื้อคืน 100% พี่ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่อยากได้สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตกันเนาะเป็นกระบะเข้าใหม่เพียบเลยพี่นะครับนะเต็มอัตราศึกนะครับบอกเลยว่าเข้าใหม่เยอะแยะแน่นอนมีทั้งตัวเก่าตัวหน้ารอตัวก่อนเปลี่ยนโฉม X Series นะครับปีใหม่ๆไม่น้อยไม่หลักหมื่นผมมีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราไม่ทำการเป็นเสียเวลากันนะครับเดี๋ยวมาชมในส่วนของคันนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับ Revo ตัวใหม่นะครับนะตัว New เนาะตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยเป็น 4 ประตูยกสูง Prerunner นะครับ Double Cab เนาะเข้ามาแล้วเรียบร้อยกับป้ายทะเบียนสวยๆพี่ 966 นะ คันนี้นะครับขออนุญาตดูชีตแป๊บนึงนะครับเป็นตัว 2.4 ตัว NT พี่นะครับนะ 2.4 ตัว NT เป็นรถปี 2021.22 นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสีดูแลรักษาง่ายเลขไมล์120,000เท่านั้นแล้วก็ราคาไม่ข้าม 600,000 นะครับราคาอยู่ที่นะครับ 599,000 พี่นะเกียร์ออโต้ ย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะครับล้อแม็กของตัวใหม่จะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับยางผมดูให้นะครับ ยางแม็กขอบ 17 นะครับ ยางปี 2023 แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็เป็นของโยโกฮาม่านะพี่ก็เอาไปใช้งานยาวๆ แล้วก็ในส่วนของคัสซีครับ ตัวเลขคมๆนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยนะ ไฟใหม่แล้วเรียบร้อย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพ นะพี่ ถ้าใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะ ด้านในสวยนะ ด้านในกำลังชงนะกำลังชงกำลังถอดเบาะออกไปซักออกไปทำความสะอาดนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะ รถปี 2021 นะครับ คันนี้ แป๊บหนึ่งนะ 21.22 เนาะที่ผมบอกไปเลขไมล์แค่120,000เท่านั้นนะครับ หน้าสวยด้วย ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ ไฟด้านหน้าได้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว Daytime LED แล้วเรียบร้อยกับระหว่างกันชนนะครับ ไม่มีอ้า นี่คือรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับ สีสวยมาก นะพี่ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็อีกคันหนึ่งนะสำหรับสาวกของ Isuzu dmax นะครับ 1.9 ตัว X Series เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับนะจุด22 เลขไมล์ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 90,000 เลขไมล์ไม่ข้ามแสนพี่ แล้วก็ราคาดีราคาไม่ข้าม 700,000 นะครับ อยู่ที่ 679,000 นะครับ X Series ชุดแต่งของแท้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะ เขาเอาในส่วนของตัว Z เนาะมาแต่งนะครับนะมาแต่ง ตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ สีดำเงาๆ อันนี้คือยังไม่ได้ชงนะ แต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้าครับ ว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับป้ายทะเบียนก็มาจากแพร่นะครับ แต่ป้ายทะเบียนทุกคันต้องเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพ พี่ไม่ต้องห่วงด้านในเบาะหนังนะออปชั่นครบ กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อย แอร์หลังครบจบนะครับนะสำหรับคันนี้ ผมก็วันนี้ผมไม่ได้เปิดภายในให้ดูนะ เพราะว่ารถมันเยอะนะครับ วันนี้มาถ่ายอัปเดตกันให้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะสำหรับคนที่ตามหาตัว G อยู่ นะครับนะสำหรับคนที่ตามหาตัว G อยู่ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วเรียบร้อยออปชั่นครบเบาะหนัง ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์กล้องถอยชัดเจน หน้าจอเดียวกันกับ Fortuner ขนาด 7 นิ้วนะครับ คันนี้เลยพี่ นะครับ ถือว่าครบจบนะ ตัวนี้นะครับมากับป้ายทะเบียนนะครับ 9 6 นะครับ 6929 ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับออปชั่นครบ นะครับนะออปชั่นครบใส่ในส่วนของ กระจกมองข้างด้านข้างนะครับนี่เลยนะ สำหรับการรถปีนฟุตบาทเนาะนะครับเขาก็ ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับนะคันนี้ถือว่าสวยได้ล้อแม็กนะพร้อมกับยางมิชลิน ปี 2023 โอ้โหยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยฝุ่นโคลนอาจจะเยอะหน่อยนะครับมือจับโครเมียมนะครับด้านในเบาะหนัง พี่ไม่ต้องห่วงนะครับออปชั่นครบแถมกับกล้องถอยของแท้กันชนมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ 2.4 ตัว G นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับเลขไมล์แสนกับอีก 9,000 นะเพิ่งแสนกับอีก 9,000 นะครับราคาดีๆนะครับราคาอยู่ที่ 579,000 579,000 จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท รวมทุกอย่างเอาไปรวมในยอดจัดได้ นะครับรถทุกคันที่ผมถ่ายสามารถฟรีดาวน์ได้หมดขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า และดอกเบี้ยพิเศษนะครับพูดกันตรงนี้เลยนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่าเครดิตไม่ดีแล้วอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนี่ยากนะพี่นะครับนะผมก็คุยกันตรงๆแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเครดิตดีเดี๋ยวผม ช่วยดันเต็มที่ นะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะพี่ดูในมือผมนะชี้เต็มเต็มเต็มในส่วนของ โทรศัพท์ผมเลยนะนี่ครับ สวยๆ นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ รถเข้ามาเยอะนะครับนะรถเข้ามาเยอะนะ สำหรับคนหาตัวแคปนะครับที่มีแคลิบอยคันนี้นะครับเข้ามาอีก1คัน นะครับนะคันนี้ก็เข้ามาใหม่อีก1คัน นะครับ คันนี้ถือว่าสวยนะแต่เดี๋ยวผมในส่วนของ isuzu เดี๋ยวผมมาอัปเดตราคาให้นะครับ ผมไม่ขออัปเดตในส่วนของตัว revo ก่อนแล้วกัน นะครับเพราะว่า revo เข้ามาเยอะนะครับ revo เข้ามาเยอะ ในส่วนของตัวนี้เป็น Toyota revo นะครับ4ประตูนะตัว Z Edition หรือ Double Cab นะตัวเตี้ย นะครับ คันนี้สวย 4 ประตูเข้ามาแล้วเรียบร้อยเป็นตัวหน้าหมูป่าด้วยพร้อมกับคิริบอยใช้งานนะครับหน้าหมูป่านะพี่คันนี้บอกเลยว่า 2.4 ตัวมิดด้วยเกียร์ออโต้นะครับรถปี 2021 ครับเลขไมล์ 80,000 ราคาแค่ 499,000 นะครับนะราคาแค่ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 นะครับหน้าหมูป่าสีสวยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับล้างตั้งขายพอ นะผมดูจากสภาพนะครับกิบเลย นะพี่กิบเลยพร้อมกับแคลิบอยนะใช้งานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยถ้าผมจำไม่ผิดรถนี้เป็นรถหน่วยงาน นะเกียร์ออโต้ นะครับรถนี้เป็นรถหน่วยงานใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะสำหรับคันนี้ผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับสีเดิมรอบคัน สภาพมากริบเลยเงาเงาแบบนี้ นะครับ มาในส่วนของคันสีดำนะครับตัวใหม่อีกเหมือนกันนะครับนะอีกเหมือนกันนะล้อแม็กพี่ดูก่อน นี่ครับ ล้อแม็กปัดเงา two-tone ผมบอกเลยว่าท็อปแน่ๆ นะคันนี้ท็อปแน่ๆนะครับคันสีดำ4ประตู double cab Prerunner ยกสูงนะครับตัวนี้ 2.4 ตัวมิด โอ้โหนะพี่ 2.4 ตัวมิดราคาไม่ข้าม 600,000 ครับอยู่ที่ 589,000 ในรถปี 2020 ครับ เลขไมล์แค่ 130,000เลขไมล์แค่ 130,000นะพี่ผมให้ดูก่อน รอบคันฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะครับผมชอบล้อแม็กมากเลย นะครับ ล้อแม็กปัดเงานะเอกลักษณ์ของเขาได้ตัวมิดด้วยนะครับในส่วนของตัวมิดนะครับจะมีในส่วนของกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับออปชั่นก็จะเหมือนในส่วนของตัว e-พัทนะสมัยก่อนนะครับแต่ตัวนี้กล้องถอยมีมาให้ นะครับนะกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยกันชนอยู่ในสภาพดี นะครับด้านข้างแจ่มๆแบบนี้นะ ผมว่าใครไม่ดูคลิปนี้ผมว่าพลาด นะครับ ด้านในนะครับนะเป็นเบาะผ้านะหมวด eco ครบจบนะ ย้ำอีกทีว่าเป็นในส่วนของเกียร์ manual นะครับไม่ใช่ออโต้นะเป็น manual นะครับแต่ราคาดี ใครตามหาตัว manual 2.4 ตัว mid ตัวนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าในส่วนของที่ผมเอาเข้ามาเกียร์ manual เพราะว่าลูกค้าต้องการเกียร์ manual เยอะมาก นะครับนะ 2.4 ตัว mid นะครับแต่ถ้าเป็นออโต้ราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 50,000 นะครับราคาจะเพิ่มขึ้นไปประมาณ 50,000 นะรถปี 20 เลขไมล์ 130,000 ราคาที่ 589,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 ครับ มาอยากเห็นสีขาวเกียร์ออโต้ไหมคันนี้เลยพี่ นะครับนะสีขาวเกียร์ออโต้นะ ป้ายทะเบียน 7887ผมดูก่อนว่าป้ายทะเบียนคืนไหม นะครับ8แป๊บนึงนะพี่นะครับรถเข้ามาเยอะแยะนะ ในชีตไม่น่าจะอัปเดตนะ8778ตัวนี้ราคายังไม่เข้านะครับราคายังไม่เข้า นะครับนะราคายังไม่เข้าคันสีขาวแต่ใครอยากทราบราคาคันนี้นะครับ ติดต่อมาได้ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดดูจากสภาพของล้อแม็กหรืออะไรแล้วน่าจะเป็นในส่วนของตัว NT เป็นตัว cab นะครับเป็นตัว cab ขออภัยนะขออภัยเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับนะเป็นตัว Smart Cab Prerunner ราคาอยู่นี่ป้ายคืนนะครับคันนี้ป้ายคืน นะครับนะคันนี้ป้ายคืนทะเบียน 7887 เป็นป้ายประมูลนะครับนะลูกค้าคนเก่าคืนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการในส่วนของป้ายทะเบียนให้นะครับเป็นรถปี 2022.23 นะครับ รถปี 2022.23 เกียร์ออโต้เลขไมล์ 30,000 ราคาแค่ 559,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ครับ มีแคลิบอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยกันชนด้านหลังครบจบกล้องถอยมีมาให้ นะครับสำหรับตัวนี้บอกเลยว่ากล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยรถปี 2022.23 เลขไมล์ 38,000 ราคา 559,000 นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 คันนี้ถือว่าสวยนะเมื่อกี้ผมไปดู4ประตูนะผมนึกว่าเป็น4ประตูนะขออภัยนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้อัปเดตเนาะ แล้วก็มาในส่วนของคันนี้รถของลูกค้าผมเองนะครับนะไม่ขออนุญาตถ่ายเนาะนะครับเป็นการ pre-order มานะครับเกียร์ออโต้ไมล์ 50,000 นะครับ ในส่วนของZ Edition นะครับนะคันสีขาวผมก็ได้เข้ามาเยอะเลยพี่นะครับนะสำหรับตัว Z Edition คันสีขาวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับกับคันนี้นะครับเป็นตัว1ป้ายทะเบียน 1208 นะครับ ป้ายทะเบียน 1208 นะขออนุญาตดูชีตแป๊บหนึ่งนะครับ 1208อ่ะนะครับ 2.4 ตัว NT นะครับ 2.4 ตัว NT นะรถปี 21 นะครับ รถปี 21 เกียร์แมนนวลนะครับ ปี 2021 เลขไมล์130,000ราคาที่ 389,000 โอ้โห ราคาดีพี่ ผ่อน 7,000 เอง ผ่อน 7,000 นะครับ ผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกนะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ หารถไปใช้งานกันเถอะครับ ดีกว่าให้ลูกให้เมียตากแดดตากฝนไปโรงเรียนไปจ่ายตลาดนะ ผมแนะนำเอารถไปใช้งานนะครับ เกียร์แมนนวลผู้หญิงก็ขับได้ครับ ผู้หญิงเก่งอยู่แล้วนะครับ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มสำหรับคันนี้นะครับนะสวยๆเลยแหละนะครับ และที่สำคัญอีกคันหนึ่งนะ 2.4 ตัว NT Z Edition Smart Cab นะครับ โอ้โห ชื่อยาวมากนะพี่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 รถปี 2021 ไมล์120,000เท่านั้น ราคาเท่ากันนะ ราคาเท่ากัน ต่างกันเฉพาะเลขไมล์นิดหน่อยๆนะ หลักหมื่นแค่นั้น ผ่อนก็เท่ากันนะพี่ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะ ไปครับ ไปกันต่อเข้ามาเยอะมากนะครับนะ เข้ามาเยอะมากในส่วนของตัวกระบะตัวเตี้ยคันสีดำใครตามหาตัวสีดำนะครับนะ คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับนะ 2.4 ตัว NT ที่มีแคริบอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย คันนี้เลยนะครับ 2.4 ตัว NT Smart Cab Z Edition นะครับ ราคาแค่ 399,000 เลขไมล์70,000 เลขไมล์70,000 รถปี 2021 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 8,000 ประมาณนี้นะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะ บอกเลยว่าออปชั่นเหลือใช้นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายรวมให้ ผมไม่ได้ถ่ายแยกนะครับ แต่มาอัปเดตให้นะครับนะ แต่มาอัปเดตให้นะครับ บอกเลยว่าชื่นใจแน่นอนนะ เต็มเปี่ยมแน่นอน ใครชอบคันไหนจิ้มแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็รถลูกค้าผมนะ ขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ตัวมิดสีเทาดำนะ สีขายดี เลขไมล์10,000เดียว คันนี้เลขไมล์10,000เดียวนะ สีสวยนะ 2.4 ตัวมิดตัวเตี้ยนะครับนะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้ใจแมนน้อยนะ โอเคนะครับ แล้วก็คันสีเทาดำนะครับ เห็นถามหากันเยอะพี่มีตัว e พัทสีเทาดำไหม ล้มเลิกในส่วนของตัว e พัทไปได้เลยนะครับ ผมแนะนำคันนี้ครับนะ 2.4 ตัว NT ราคา 599,000 เลขไมล์80,000อ่ะเลขไมล์80,000นะสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์น้อยนะ เป็นในส่วนของ 2.4 ตัว NT Double Cab นะครับ ตัว Prerunner ยกสูง ย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะครับ 599,000 เกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้เนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแหละ นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะ นะครับ มา คันนี้นะครับ ใครตามหาตัวแชมป์อยู่หรือหน้าจิ้งเหลนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครไปตั้งชื่อเขานะหน้าจิ้งเหลนนะครับเป็นวีโก้นะครับไฮลักซ์วีโก้เนาะบอกเลยว่าตัวท็อปขับ2นะตัวท็อปขับ2 3.0 ตัว G ครับ 3.0 ตัว G ขับ2นะครับวีโก้แชมป์ Prerunner นะครับ D4D นะเครื่องยนต์ D4D VN Turbo นะครับตัวหน้ากระโปรงเขาจะเป็นจมูกอย่างเงี้ยพร้อมกับอินเตอร์ของแท้นะครับที่อยู่ด้านใน ด้านหน้าบอกเลยว่าสวย นะครับนะด้านหน้าบอกเลยว่าสวยลงล้อแม็กแล้วเรียบร้อยพร้อมกับโช้ค Profender เหลือง 20,000 กว่าแน่นอน นะครับนะ20,000 กว่าแน่นอนนะครับ Profender หลวง ตัวนี้เป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นของเลนโซ่ยางก็ของเลนโซ่ ครบจบ นะครับดิสหน้าสีสวยอันนี้มาในขอบผมจำไม่ผิดขอบ20พี่ขอบ20นะ พี่ว่าชุดหนึ่งเท่าไหร่นะหน้าหลังนะ4ล้อเนี่ยนะครับ พร้อมกับนี่ครับตัวโช้ค Profender เหลืองนะครับ บอกเลยว่าเกือบ 30,000 นะครับ 20,000 กว่า กล้องถอยมีมาให้ นะครับแถมได้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับแถมได้เป็นเกียร์ออโต้ด้านในเบาะหนัง ผมให้ทายปี 2014 นะครับผมให้ทายราคา แค่ 379,000 พี่ นะครับราคาแค่ 379,000 ได้4ประตูยกสูงออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ครับ ใคร พลาดผมบอกเลยว่าพลาดยาวนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ ลูกค้ามา turn ในส่วนของแคมรี่ไป และคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถเก่าของเพชรยนต์ ลูกค้ามั่นใจและเอามา turn กับผมนะครับก็ถือว่าสุดยอดก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ยังไว้ใจในส่วนของตัวแมนน้อยอยู่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกระบะมีเข้าใหม่มาเยอะแยะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของคันสุดท้ายในส่วนของ isuzu ตัวแคปแล้วกันนะครับนะมา ใครที่อยู่แถวละแวกมีนนะครับสามารถ walk in เข้ามาหาผมได้เนาะนะครับผมอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เลยครับกระบะมีให้เลือกมากเกือบ200คันนะครับและรวมๆที่นี่นะครับทั้งเก๋งทั้งอะไรเกือบ500คันนะครับใหญ่สุดในมีนเนาะและด้วยเนื้อที่ตัวเองนะครับที่ซื้อที่ทำเต็นท์นะไม่ได้เช่านะครับผมไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ25 ปีแล้ว นะก็ อยู่กันยาวๆนะครับผมทำงานมาก็หลายเต็นท์เหมือนกันนะมีเต็นท์นี่แหละที่ผมทำงานแล้วสบายใจ เพราะว่าได้เลยครับจากที่นี่นะครับลูกค้าซื้อรถได้เลยจากที่นี่นะครับได้แบรนด์เพชรยนต์แน่นอน เรื่องคัดรถคุณภาพไว้ใจได้เราติด1 ใน 3ของประเทศนะครับเรื่องคุณภาพไว้ใจเราได้นะครับ คราวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแคปเข้าใหม่นะครับกับป้ายทะเบียน 4062 รถปี 2020 นะครับ 1.9 ตัว Z เนาะเกียร์ออโต้นะครับราคาแค่ 489,000 โอ้โหราคาดีด้วยนะ 489,000 นะครับเลขไมล์ 110,000 พร้อมกับแคลิบอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 นะครับในส่วนของตัว Z จะมีในส่วนของกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยใครได้ไป ยังไงก็คุ้มค่านะ เนี่ยคุ้มค่านะครับ MU-X ก็เข้าใหม่นะครับ MU-X เข้ามาเยอะนะครับในส่วนของตัว The Onyx 1.9 ตัวท็อปตัวอะไรสีขาวนะครับเห็นตามหากันเยอะแล้วก็ในส่วนของ Fortuner 2.8 Sigma 4 นะครับ Legender ผมก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน นะครับรถตู้เข้ามาเยอะนะรถตู้หน้ายาวหน้าสั้นนะครับตอบโจทย์กับคนที่อยากเอาไปใช้งานแน่นอนนะครับหรือถ้าใครอยากเพิ่มนะครับเหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็ขับ Fortuner อยู่นะแต่ก่อนผมก็ขับกระบะนี่แหละนะครับครอบครัวใหญ่ขึ้นเนาะก็มาหาในส่วนของรถครอบครัวใช้งานผมก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะด้านในก็กว้างขวางขนของขนอะไรก็ได้เยอะเหมือนกัน นะครับและช่วงล่างเป็นช่วงล่างเหมือนกันกับตัวกระบะด้วยนะเป็นรถ PPV นะครับตัวนี้ก็ราคาที่ผมแถมให้แล้วกันนะสำหรับคันนี้นะครับ 2.4 ตัว G นะครับราคาอยู่ที่ 979,000 รถปี 2022 นะครับเลขไมล์ 60,000 คันนี้เลขไมล์ 60,000 ผมว่าราคาดีนะราคาไม่ข้ามล้านถ้าเป็น Legender ไปล้านล้านแสนล้านสองนั่นแหละ นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะครับ 2.4 ตัว G เนาะผมว่ากำลังพอดีนะ 900,000 กว่าบาท ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนพี่นะกล้องถอยชัดเจนมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ มา ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ไม่ได้มีอะไรมากวันนี้นะครับอยากมาอัปเดตกันให้ดูว่ารถ ของเรามีอะไรกันบ้างที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ใครที่กังวลนะครับแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขเนาะ ใครที่กังวลเกี่ยวกับรถนะครับว่ารถของเราจะมีการลุ้นเอาไปแล้วซื้อไปแล้วเอาไปลุ้นว่าไปซ่อมหรือเปล่านะครับ กังวลในข้อนี้มากนะลูกค้าบางคนนะผมแนะนำนะครับถ้าอยู่ในเงื่อนไขนะเดี๋ยวผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี1ปีนะครับ ซ่อมศูนย์ toyota นะครับนะซ่อมศูนย์ toyota นะทั่วประเทศ ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนเพชรยนต์กระบะมือ2คัดเกตนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ